ไม่ใช่เลือกคนที่ทำอะไรไม่เป็น
คุณแน่ใจแล้วหรือว่า คุณจะเลือกพวกเขา
ไม่พอก็ก้าวไกลครับ 3,000 บาทต่อเดือน เอาไม่เอา
เพื่อไปรับผิดชอบจังหวัดของเรา
ไม่เคยเห็นหน้าสสเลย
2คือระยอง ปีละประมาณ 3,000 ล้าน
จังหวัดที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังของทุกคน คนที่ปั่นตัวเลขนำเสนอ ตั้งใจสร้างความเข้าใจผิดให้สังคม
ซึ่งควรดีกว่านี้
คนที่ไม่รู้หรือดูในรายละเอียดว่ามีสิ่งที่เคยทำไปแล้วทำดีแค่ไหนดีอย่างไร
ใช้เพื่อประโยชน์สุขของชาวระยองอย่างแท้จริง
หวังเพียงดิสเครดิตอย่างเดียว กลุ่มคนที่ประชาชนทั้งจังหวัดมอบความไว้วางใจให้ มีอำนาจเป็นสสทั้งจังหวัด
วาระแล้วก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยแล้วจะเอาผลงานตรง
ก้าวไกลก็ไม่ได้มาช่วยเยียวยา
แต่2 ปีที่ผ่านมาทำได้แค่นี้ คนที่รับปากกับประชาชนว่าถ้าถูกเลือกแล้วจะแก้ไขปัญหานั่นนู่นนี่ จะสร้างนั่นนู่นนี่ แต่สุดท้ายเป็นเพียงแค่ลมปาก หรือคนที่บอกว่าเขาจะมาเปลี่ยน จะมาเป็นความหวัง แต่ไม่เคยออกไปพบปะหรือพูดคุย หรือสัมผัสกับพี่น้องประชาชน ให้เห็นถึงสภาพปัญหา เพื่อนำไปสู่การแก้ไข หรือคนที่ทำเป็นแค่เคลมผลงานของคนอื่นมาเป็นของตนเอง และคนกลุ่มนี้ที่อาศัยจังหวัดนี้อยู่ อาศัยจังหวัดนี้ทำมาหากิน กลับใช้จังหวัดนี้เพื่อการดิสเครดิต และสร้างคอนเทนต์ ถึงกับชวนคนย้ายออกจากจังหวัดนี้ โดยเพียงบอกให้ออกไปจากจังหวัดนี้ บอกว่าจังหวัดนี้มันไม่น่าอยู่ มันไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ตัวเองยังสมัครเข้ามารับเลือกตั้ง ให้คนเลือกเป็นตัวแทนของคนจังหวัดนี้
ป้าอยากได้สสไปออกงาน หรือสสทำงาน เลือก
จะไว้ใจคนที่พอถูกถามถึงสิ่งที่ตัวเองขายฝันไว้
ระยองบ้าง
ไม่มีไม่เคยแม้แต่เงาอย่าว่าแต่ตัวแล้วเงายังเห็นเลย
บอกจะแก้ปัญหาทำโน่นนี่นั่นแล้วทำไม่ได้ บอกว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ แต่เวลาไปเคลมผลงานคนอื่น บอกว่าตัวเองเป็นคนทำ
ที่เหม็นมาตั้งแต่ปีที่เริ่มก่อสร้างปี 53 เป็นต้นมา เดี๋ยวเราทำให้ดู
ถ้าพรรคประชาชนมาบริหารอบจ.ระยองแล้วทำไม่ได้
ได้เห็นความจริงนี้แล้ว
คนก็จะไม่เลือกพรรคประชาชนเช่นกันครับพี่น้องครับ